ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไปรับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจนเจ็บบ่าเพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลาเปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหารประจำงานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่อดลูกอิ่มลูกยิ้มแม่สุขอุรา ถึงพ่อจะไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอ ยอมแพ้ในความยากจนกัดฟันเลี้ยงลูกสี่คนไม่สนคำคนยามลู ตำรับตำรา แก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้ จนกว่า สิ้นลมหายใจ
นึกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ้าลูกจ๋า
ชื่อเด็กหญิงณัฐลิณี หมัดสมาน ชื่อเล่นชื่อน้องฮัจซามี่ห์ค่ะ
ฮัจซามี่เป็นภาษาอะไรจ๊ะ
ฮัสมี่
เป็นภาษามาลายูค่ะ
อ๋อภาษามาลายูนี่แสดงว่าฮัจซามี่มาจากทางภาคใต้เหรอจ๊ะ
หนูอยู่อ่อนนุชค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะที่ทำให้พี่ฉลาดขึ้นนะ ฮัจซามี่ไม่จำเป็นจะต้องมาจากที่ที่ไหนก็ได้เนาะ
หนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบสามค่ะ
เออสิบสามแล้วร้องเพลงเกี่ยวกับคนเป็นแม่อะไรเงี้ย
อืม
คือรู้สึกแบบบางทีรู้สึกว่าเอ๊ะแบบมันเหมือนวุฒิภาวะตอนนี้น้องเท่าพี่แล้วอะสามารถเป็นแม่คนได้คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหนูมีความเหมือนเหมือนมีความหลังอะไรกับเพลงนี้ป่ะ
ก็คือตอนเมษาปีที่แล้วคุณพ่อหนูเสียค่ะ อยากร้องให้แม่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค่ะ
โอ้ น่ารักมากเลย อืม นี่นะ
อ่าคนเป็นพ่อว่าไงคะ
เป็น เป็น เป็นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างอันดีของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ไม่ทอดทิ้งบุพการี แล้วก็นี่แหละมันสวยงามอ่ะ ต้องบอกตรงๆว่าสวยงามมาก วันนี้คุณแม่มาด้วยไหมครับ
มาค่ะ
โอ้ คุณแม่ต้องภาคภูมิใจแน่ๆ คุณแม่ คุณแม่เป็นนักร้องด้วยหรือเปล่า
คุณแม่ชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็ชอบเปิดเพลงให้ฟังค่ะ
คือฮัจซามี่มีแก้วเสียงที่ดีมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเสียงพลังเยอะมากๆเลย คือร้องเพลงเกี่ยวกับแม่เนี่ยนะคะ พี่พี่ตรงรู้สึกว่าอืมอาจจะเพราะว่า กราฟของเพลง มันยังเท่าๆกันไปนิดนึง แต่ว่า ประโยคสุดท้ายของเพลงนั้นเนี่ยคือโอ้โห มัน ประทับใจมาก ครบเครื่องมากๆ
เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมลุลาค่ะ
เย
ค่ะ
้
<laughs> มา กอดทีนึง เออ เก่งมากลูก คนรักแม่เจริญเจริญเสมอ แหมสนุกใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของรายการนะคะ อย่าลืมกด subscribe The Voice Kids Thailand Channel กันด้วยนะคะ